สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการตำนานทันโลกจะพาท่านผู้ชมไปแถวแถวอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ แถวนี้เขาเรียกวัดไร่ขิงฮะ วัดไร่ขิงซอย16เนี่ย จะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งนี่ครับลูกชายผมกำลังจะพาผมไป ซึ่งเขาเป็นบริษัทท่องเที่ยวชื่อว่าชอพิกุลทอง หรือว่าใน Facebook ก็จะบอกว่าโอเครู้เรื่องท่านจะบอกว่านั่นแหละครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เขามีความชำนาญมาก วันนี้เขาพามาบอกว่า สวนมะพร้าวแท้ๆสร้างรายได้ให้กับเจ้าของสวนได้อย่างมากมาย คนนี้แหละครับ คุณชัยวัฒน์จันมาลูกชายผมคนเดียวครับ เขาบอกว่าอยากให้คุณพ่อได้มานั่งเรือ แล้วก็ดูซิว่าการที่มีชีวิตแบบนี้มีความสุขแค่ไหน เอ้าเดี๋ยวติดตามไปครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการตำนานทันโลกมาที่แถววัดไร่ขิงครับ วัดไร่ขิงนี่มีเรื่องราวที่เราจะต้องมาติดตามเนื่องจากว่าสถานที่ท่องเที่ยวตอนนี้ค่อนข้างจะเรียกว่าได้รับความนิยมจากพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครเยอะมาก ร้านนี้อีกร้านหนึ่งที่ผมต้องประชาสัมพันธ์ให้นะครับ เป็นร้านกาแฟ แต่กาแฟนั้นก็มีอาหารด้วยนะครับ ชื่อร้านว่า O2 เป็นร้านอาหารที่อยู่ในสวนฮะสวนนี้ก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น มะพร้าวเยอะมาก แต่ว่านั่นแหละครับ บ้าน และก็ต้นไม้เป็นของคู่กัน ท่านผู้ชมติดตามไปนะครับว่าผมจะพาท่านว่ามีกาแฟมีอาหารอร่อยอร่อย อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าที่นี่มีอาหารอร่อย และก็กาแฟอร่อยจริงๆแต่ติดตามไปครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมกำลังจะให้ท่านผู้ชมมาเห็น ท่าทีในการพายเรือของผมครับ เป็นเรื่องตลกมากครับ เห็นไหมครับ วนไปวนมาเนี่ยทำให้ผมนี่งงเหมือนกันครับผู้จะไปทางไหนดีครับ ไอ้เรือแบบนี้เนี่ยน้อยคนที่จะมีโอกาสที่จะได้ไปพาย ที่เวียดนามเนี่ยนะครับก็เรียกเรือกระด้ง เรือกระด้งก็เป็นอีกเรือหนึ่งที่ชาวเวียดนามเนี่ยมีความชำนาญในการพาย แต่ไอ้ผมสิครับไม่เป็นเลยนะครับ ในเมื่ออย่างนี้แล้วเนี่ยลูกชายบอกว่าน่าทดลองดูครับคุณพ่อเผื่อจะได้ มีความชำนาญในการที่จะไปพายเรือที่เวียดนามบ้าง <laughs> ผมก็เลยบอกว่าแม่ ลูกชายผมนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่มี ความชำนาญในการท่องเที่ยว อยากให้ผมเนี่ยได้สนุกสนาน ผมก็เลย ร่วมในกิจกรรมเขาด้วย ผมกำลังจะลอดสะพาน สะพานก็เป็นสะพานไม้ไผ่เรานี่แหละครับแต่ว่าแหมมันคลาสสิกมากครับเดี๋ยวดูนะครับผมจะไปให้ท่านผู้ชมไปชมว่าอาหารอร่อยจริงๆครับ ผมพายมาครึ่งคลองนะครับแต่ปรากฏมันไม่รู้จะไปไหนวนไปวนมาเพราะเราไม่มีความชำนาญในการพายเรือแต่ไม่เป็นไรครับมันเป็นเรื่องสนุกสนานแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยติดตามนะครับรายการตำนานทันโลกเราเนี่ยมีเรื่องอะไรมากมายที่เราจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันและก็โดยเฉพาะสารคดีเนี่ยเราพยายามให้ท่านผู้ชมได้สาระให้มากที่สุด ติดตามนะครับที่นี่ เป็นร้านกาแฟที่มีชื่อเสียงมาก แถวแถวนี้เองครับใกล้ๆชานเมืองที่ใกล้ๆวัดไร่ขิงเลี้ยวเข้ามาในซอยนี้จะมีเขาเรียกว่าเป็นสวน มะพร้าวแต่เป็นสวนที่โอ้โหร่มรื่นอากาศดีครับ อากาศดีไม่ว่าอาหารดีอร่อยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญท่านผู้ชมครับ รู้ไหมว่าเรือนี้เรืออะไร เขาบอกว่าถ้าเป็นเวียดนามก็เรียกเรือกระด้ง เรือกระด้งนี่ก็เป็นเรืออีกเรือหนึ่งที่แถวชาวเวียดนามเนี่ยชอบใช้อย่างนี้เพราะว่าเวลาไปไหนเนี่ยมันไปได้รอบทิศทางไม่ต้องห่วงว่าไปจะไปทางไหนก็ไม่เป็นไรครับถึงมันจะวนไปก็ไม่เป็นไรครับ แต่เราวนไปแล้วก็วนไปวนมาเรียกเรือกระด้งเรือกระด้ง ท่านผู้ชมครับผมพายเรือวนไปวนมา ไอ้เรือกระด้งเนี่ยนะมันเป็นเรือที่ไม่มีทิศทาง ก็ทำให้ผมเนี่ยวนไปวนมาอย่างนี้แหละครับ ไม่ไหวแล้วครับสงสัยจะต้องขอพักแล้วก็ไปทานอาหารเขาดีกว่าเดี๋ยวไปดูว่าอาหารเขามีอะไรอร่อยตามไปครับ ท่านผู้ชมครับ เห็นท่าทีในการพายเรือของผมแล้วท่านผู้ชมคงจะ ตลกมาก ก็คนไม่เคยพายนะครับ เราเป็น เด็กบ้านนอกชาวทุ่งชาวท่าชาวป่าชาวเขาก็ไม่ได้คุ้นเคยกับแม่น้ำเท่าไหร่นัก เอาละครับท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่า ร้านอาหารร้านนี้หรือว่าร้านกาแฟร้านนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะร้านนี้มีบรรยากาศซึ่งมีน้ำมีต้นมะพร้าวนี่มากมายครับ แต่ละคนนั้นก็เข้ามาที่นี่แล้วก็อดไม่ได้ครับจะต้องพายเรือคราวนี้ผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปบนสะพาน สะพานนี้ก็ทำด้วยไม้ไผ่เห็นไหมครับบรรยากาศเนี่ยเป็นบรรยากาศที่น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ผมบอกว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยนะเราจะต้องไปให้ได้ครับนี่คือพื้นที่ของ ร้าน O2 อยู่ที่วัดไร่ขิง ซอยที่ 16 จำให้ดีนะครับ ถ้ามีโอกาสต้องไปให้ได้ โดยเฉพาะในร่องน้ำในสวนเนี่ยมีบัวเขาเรียกบัวกระด้งเหมือนกัน นี่คือบัวกระด้งใช่ไหมครับ เป็นบัวที่ใบใหญ่มาก และโดยเฉพาะหนุ่มสาวนั้นมาเที่ยวสนุกสนานมากเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ผมมายืนอยู่กลางสะพานในร่องสวน ของที่ร้านที่นี่ก็ทำให้ผมมีความรู้สึกว่า เขาใช้ วัสดุต่างๆแบบบ้านๆเรานี่แหละครับ มาทำเป็นสะพานนะฮะนี่คือสะพานที่ผมยืนอยู่ แล้วก็มีร่องสวน ร่องสวนนี่ก็มากมายไปด้วยต้นมะพร้าวน้ำหอม แม่อากาศที่นี่ถ้า ท่านผู้ชมมีเวลามาเนี่ยผมบอกว่า มันเป็นเรื่องที่เราต้องหาความสุขกับธรรมชาตินะครับ ท่านผู้ชมครับ อาหารและที่พัก ต้องยอมรับนะครับว่าบรรยากาศที่หาอย่างยาก ที่นี่เขาบอกมีโต๊ะให้แขกมานั่ง หรือผู้ที่สนใจอยากจะมาชิมอาหารอยากมาดูบรรยากาศ มีทั้งหมดแล้วรวมประมาณ109 โต๊ะ โอ้ไม่ใช่น้อยนะครับ109 โต๊ะในสวนนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ คงจะต้องมาเล่าสู่กันฟังต่อ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ ประมาณสัก 11 ไร่ได้ อาหารเมื่อนั้นนะครับเป็นอาหารที่รสชาติเรียกว่าใช้ได้เลยนะครับ อย่างนี้เขาเรียกข้าวนะรู้สึกข้าวต้มยำหรืออะไรเนี่ยแหละครับ ที่เขาบอกอันนี้ก็เป็นข้าวอีกข้าวชนิดหนึ่งก็เรียกว่าอะไรนะ ดอกอัญชันนะฮะและมีกาแฟผสมผสานไปด้วย โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยถ้าไปเที่ยวแล้วเนี่ยติดใจครับเพราะต้องไปพายเรือแล้ว เลาะคลองเลาะตลิ่งไปเรื่อยๆ ก็สนุกสนานดีครับ บางท่านก็บอกว่าแหมได้มาแล้ว ไม่อยากจะกลับ แต่วันนั้นบังเอิญครับ มีหลานเขยกับหลานสาวท่าน พลโทชูศิลป์งามประสิทธิ์กับหลานสาวผมก็ไปด้วยไปพบกันที่นั่น นัดกันไปทานกาแฟทานข้าวกันที่นั่น อากาศที่นั่นบอกได้เลยว่าแหมชิวๆจริง ๆ บอกได้เลยว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมไปนะไปเที่ยวดีกว่าครับ เพื่ออย่างน้อยเป็นพื้นที่ที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเท่าไหร่ นี่ครับคือพลโทชูศิลป์งามประสิทธิ์และนี่หลานสาวคุณนายสุกัญญา ซึ่งก็พา ท่านเสเนี่ยไปทานอาหาร นัดกันไว้ไปเจอกันที่ร้านอาหารโอทูที่นั่นที่สัมพลาน ท่านผู้ชมครับ การที่เราได้ไปพักผ่อน เราได้ไปเที่ยวไปชมบรรยากาศเนี่ยมันก็เป็นการรีแลกซ์ชีวิตนะ ทำให้เราได้มีโอกาสไปเห็นบรรยากาศท้องทุ่งบ้างในป่าในเขาในสวนวันนี้มาที่สวนนี่ลูกชายผมนี่กำลังบรรยายให้กับ พี่สาวเขาฐานะเป็น ญาติกัน บอกว่ามาที่นี่นี่ผมพาลูกค้ามานะ บอกเลยว่าติดใจทุกคนครับ หลังจากเราทานอาหารกันเสร็จเนี่ย เราก็คงจะต้องกลับละ ทุกคนก็บอกว่าอิ่มแล้วมีความสุขพอแล้ว เดินทางกลับบ้านดีกว่า นี่คือท่านพลโทชูศิลป์งามประสิทธิ์ ก็ได้เวลาจะกลับบ้านกัน นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นอะไรบางอย่างที่ให้ท่านอย่างน้อยๆนึกถึงว่าถ้าวันว่างวันหยุดเนี่ย เราควรจะไปพักผ่อนกัน โดยเฉพาะเด็กๆนี่ชอบมากนะครับ สนุกสนานพื้นที่เนี่ยประมาณ 11 ไร่เนี่ยรองรับลูกค้า ใครจะไปจะต้องมีการแล้วก็ไม่มีการจองต้องไปจองที่หน้าร้านเท่านั้นครับ นี่คือร้าน O2 อยู่ที่สัมพลาน จังหวัดนครปฐมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ติดตามรายการตำนานทันโลกต่อไปดีกว่าครับ